ภาพสะท้อนจากแววตาคู่นั้น มันทำให้เราคิดอยู่เสมอว่า ครูคือผู้สร้าง ผู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตและแบกรับความคาดหวังของเขาเหล่านั้น การศึกษาเป็นกุญแจสำคัญ ที่เปิดประตูสู่โอกาสและความเป็นไปได้โดยไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้เราไม่ได้เป็นเพียงผู้สอน แต่คือผู้สร้างอนาคต เรากำลังเดินหน้าปฏิวัติการศึกษา เพื่อให้เด็กไทยทุกคนเข้าใจโลกและเทคโนโลยี เราฝึกให้เด็กไทยคิดนอกกรอบ แก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาด เราพร้อมสร้างคนรุ่นใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถและจิตวิญญาณของนักลงมือทำ ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กไทยฉลาดรู้ ฉลาดคิดฉลาดทำ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม เรียนดีมีความสุข สำนักงานเลขาธิการ khurusapha